เอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมอันโลมาม่าเอ็กนะครับผมนะทุน 3,000 bet 300 มาพร้อมแล้วก็นำรถครับผม โอเคเปิดบังแรกก็เติมเขียวครับผมเอาเลิกเอาไซคือเก่าเนาะครับเนาะ <laughs> โพหนามาแล้วครับพี่น้องเอ้ยโพหนามาแล้วนะครับผมนะจากที่หายไปเบิดมือเบิดเวียนนะครับ <laughs> เฮ็ดธุระแล้วๆก็นอนยาวเลยครับพี่น้องนะ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ข่อยเริ่มขี่เสาขึ้นหลายเด้เดี๋ยวนี้ เฮ้ยว่าแต่3 ทุ่ม 4 ทุ่มบ่ได้ครับผมหาวนอนวอดวอดโดดนะครับเนาะ อ้าปากได้กัน ทิ้งหัวลงได้กันเรียบร้อยครับผมนอนกุนงากงากงากคือเก่านะครับผม <laughs> อีหลีนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็น่าจะรู้ดีนะครับผมแตกแล้วให้เฝ้าหนีอ้าวลงไปหน่อยแบบ300เต็มเกี่ยวกับผม หวานเจี๊ยบแหละครับผมแบบนี้เอ้า bet 300พร้อมนะครับผมนะ เข้าโบนัสเกมนี้นี่ผมบอกเลยนะครับ Roma X เนี่ยเอากลางนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เบื้องหน้าพญาเมียวเขาเนี่ย <laughs> เต๋เกี่ยวกับบอก <laughs> เอวสะบัดไปหนึ่งทีนะครับเนาะ <laughs> เอามองเกาแหละครับผมเอาแล้วไงดอกนี้จิ้มเข้าไปสะบัดไปอีกหนึ่งทีเนาะครับเนาะ เอวสะบัดไปหนึ่งทีซะเดียว <laughs> เบื้องท้ายมันตบแล้วว้ายคือรู้สึกว่าแขนมาที่เงาขึ้นเนาะครับเนาะ เอาใส่กันตัวเลยครับเอาแล้วไงดอกนี้ <laughs> ค่อยละค่อย <laughs> โอ้ยดอกคือ ก็เลยอยากหัวไหลท่ามันหลบ <laughs> เอาโอ้แตกมือเลยพี่น้องไอ้หวานเจี๊ยบครับผมขาแต่หัวเราะเนาะครับเนาะอ่ะไปกันต่อจักหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ยมันได้ดีพี่น้องมัน ถ้ามันหลบมันยังมันตลกเด้อ <laughs> โอ้พอ หัวไหลมันสิบ่ได้ภาคนะครับผมนะข้าแต่หัวเราะอยู่นั่นแหละเอ้า <laughs> โอ้ อยู่ที่ข้าง <laughs> โอ้ย วายเต็มเชียวครับผมโอ้ย เจ้าอย่าคิดเด้อพี่น้องข่อยบ่ได้เป็นคนแนวนั้นนะครับผมนะข่อยเป็นคนอารมณ์ดีนะครับ <laughs> อีหลี เต๋มแก ว้าย ว้ายเต๋มแกครับผม โอ้ยวางหันนี่ลงไปฮอด 9,000 เลยครับค่าต้องหัวเราะนะครับผมนะ ผมว่ากดไม่เปิดเทอร์โบมันเข้าดีกว่าครับพี่น้องอีเดีย ถ้าเข้าโบนัสในเกม Roma X ได้นะครับผมนะผมบอกเลยนะครับ โอกาสบวกสูงครับผม <laughs> จริงๆนะ เอ้าหมาพวกนี้มันที่เห่าเบิดคืนเลยบ่เดี๋ยวนี้ มันบ่ทันเซา เห่าเลยพี่น้องป๊าด ใจรักในการเห่าจริงๆนะครับผม <laughs> ไปกันเลยครับผมจักหน่อยเนาะครับเนาะ โอเคได้อยู่เต็มเกี่ยวกับผม เฮ้ยพี่น้องมาดิเต็มเกี่ยวกับผมหวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้องเนาะบิ๊กวินนะครับผมนะ เน้น 3,900 ไปเลยนะครับเนาะ 33,800 ครับผม โอเคครับผมก็บ่ไปต่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะ